สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ย เข้ามาสวนหาเก็บผัก ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน อืมหมักแตงเฮาก็ มันจนเฒ่าเบิดว่าแล้วก็บ่มีไว้กิน บ่มีไว้กินหรือว่า ตั้งบ่ได้เข้ามาหาเก็บไปกินอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ยปลูกแล้วก็กองอยู่แถวนี้โอ้ย อือมันก็หน่วยบ่ได้งามดอกขะหลอนกะแหล่น ปลูกไว้กองอยู่แถวนี้แหละ เก็บผักพี่น้องเอ้ย เก็บหมักแตงไปกินพร้อม มันสิเฒ่าทิ่มซื่อๆเด้อ หลายอยู่ แตงน้อย พอดีเลย พอดีกินเลยได้พี่น้องหน่วยกระปกกระแปก สามหน่วย มันหลายอยู่ได้แหละ แต่ว่าบ่ค่อยได้เข้ามา โอ้ หลายหน่วยอยู่ เก็บผักบัวไปใส่ป่นปลาก่อนพี่น้อง เก็บผักบัวนำเก็บผักกาดนำไปกินกับป่น อืมผักบัวเขาแตกแล้วพี่น้องเอ้ยงามเลยบาดเนี่ย ถ้าแม่เอาปุ๋ยมาใส่จะว่าแตก แม่นเอาฝุ่นมาใส่ แม่นปุ๋ยเอาฝุ่นมาใส่ว่าแตกขึ้นเลย ฝุ่นขี้ไก่เด้อพี่น้อง แตกขึ้น แต่ว่าผักที่เรากินเราสิบ่ใส่ปุ๋ยนะ ใส่แต่ฝุ่นเด้อ ซื้อหมูมานะจักเขาเจ้าใส่หยังให้กิน บ่กินเองนะใครแน่ ฝากเป็นกำลังใจหน่อยเด้อพี่น้องผู้ใดเข้ามาก็ได้ ช่วงนี้ก็หนักหน่วงหลายจักอิหยังอีหยาพี่น้องเอ้ย คิดบ่ยาบ่เซา หลายอย่างหลายแนว ฝากเป็นกำลังใจหน่อยพี่น้องเอ้ยบางมื้อก็ได้ลงคลิปบางมื้อก็บ่ได้ลงคลิป หลายเรื่องหลายราว ผักหอมเหลืองงามพี่น้องเอ้ย ผักแพรวครับผม เก็บผักกัน นี่ก่อน ตกดีเอาเลย ดูของเงาของมันนะ ขึ้นมาเถียงนาพี่น้องเอ้ย เตรียมสิ ป่นปลา ต้มปลานิลป่นพี่น้อง กินข้าวเช้า มาป่นปลาพี่น้องเอ้ย ใส่พริกลงไป บ่หลาย พอใส่ผักลงไปมันก็สิเป็นตากินขึ้นมาทันทีเลยพี่น้องนี่ ข้นๆไปเลย แซ่บแน่นอน กินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ยสวยเลยแหละเพื่อจะได้กินแหละ
สบายดีพี่น้อง มาได้กินข้าวเช้าเด้อพี่น้องเด้อ เมนูวันนี้ป่นปลา
ลูกนอนมัน
อืม
แต่บ่ได้นอนกลางคืนก็บ่ค่อยได้นอน แต่ก็บ่ได้ไห้ดอกค่ะบ่ค่อยนอนปานใด
ตื่นมาเลย
สบายดีเด้อพี่น้อง
ถ้าบ่หายนะฮะอยู่ได้อยู่ หายนะบ่จักแนวอยู่อ่ะ ก็ขอบ
กระเดากระแห้งเนาะลวกใหม่ อ่อนเฉยมัน แต่พอน้องลีดเอาให้พอละแล้วก็มาลวก กับปะไว้แล้วก็แห้งมัน ลวกใหม่
ข้าวเหนียวกับข้าวขาวนะ ข้าวงามเลย ไม่เห็นแต่เขาคนอื่นมันมันดำ
ใครมากินกับสะออน
อืม
ขาวดี กินมันตอนมีเหือไม่แห้งก็จะ
เขาอยู่บ้านใหม่มันดำ ดำนี่ ขาอ่อนเนาะ
เล็กหน่อยจำนี้ยันแต่อย่างเดียวท้องอืดเท่านั้น ก็เป็นไข้ถ้าท้องอืดอยู่ยากหน่อย
อ่อนยี่สิบมาอีกนะ ถึงทางบ่อื่นแล้วแค่แน่อยู่ วางไว้เธอก็ ดิ้นผู้เดียวเธอ
สิไข้ไปเรื่อยๆแล้วเบิ่งก็บ่ค่อยอยากหายปานใดแล้ว เบิ่งสถานการณ์ก็ได้
ให้แล้วก็นมนมท่านเพื่อนนะแค่แน่
ต้องเตรียมนมไว้นะ บ่ทันใจเพิ่นแล้วเพิ่นกินยากอีก
ถ้ามันอิ่มมันบ่ค่อยหายค่ะ
นั่นเก็บมาแต่สวนเฮาไปเนาะบ่งาม แต่มันกรอบๆเด้ตกปลูกก็บ่แตก ตกค่อยๆนี่ก็แตก
มันเป็นหยัง
อื้อหือ หวาน ต้มใส่ข่ามันหอมเลยเนาะ บ่มีความคาวเลย
อันนี้ก็ป้าพี่ พี่พี่เผิงอะไรเนาะพี่พึ่งอะไร ซื้อให้แม่ก็ขอบคุณหลายเด้อ กับแบ่งครึ่งกับแม่ย่าเมื่อวาน ตัดปันกัน เพิ่นเพิ่นให้ปลาสดมาสองตัว ปลาเผาสองตัว
เอาสองกระสดสอง ขอบคุณหลายๆที่คอย ช่วยเหลือ support ตลอด ขอบคุณเบิดทุกผู้ทุกคนนำพี่น้องที่รับชม
แม่น
หลายคนก็ support อาจจะว่าบ่เทื่อบ่ถึงเพิ่นก็ช่วยเหลือมาตลอดนะ ทั้งแม่ทั้งฝั่งไทย ส่งของให้
มานิ่มนั่น
เนี่ย
มานิ่มทางต่างประเทศ
อันนี้อยู่ต่างประเทศเพิ่น
คือสิหนาว <laughs> ส่งรูปมาให้เบิ่ง
เป็นตาย้าน ไปเป็นตาย้านนั้น
แข็งนะฮะ
บ่ห่วงหยังดอกพี่น้องเฮาห่วงผิวเฮานี่เฮาย้านหับมือมันบ่ได้
เอานี่ ถ้ามีเงินหลายก็สิบ่ไปดอก ก็ไปก็อืม มันก็เป็นเรื่องให้ไปแล้วก็บ่ไปเนาะ
เฮาคิดเห็น บ้านเฮานั่นน่ะ แค่สิบเอ็ดองศาแล้วก็ยังมันพอแห้งเลยเฮาน่ะ ก็สิไปติดลบปานน่ะโอ้ย บ่ไหวดอก เกาหลีนั่นนี่กำลังหนาว
แต่แต่ผู้ใดที่อยู่ต่างประเทศนะ อยู่ได้ก็ถือว่าสุดยอดเลยอะพี่น้องถือว่าเก่ง แต่แบบว่า
คนอยู่ต่างประเทศอากาศหนาวๆน่ะ มาบ้านเฮาน่ะสิบเอ็ดองศาน่ะโอ้ยใส่เสื้ออันแขนสั้นย่างเลาะซะชิวๆอืม
แม่น ร่างกายเป็น
เฮาเป็นหนาวปานเฮายังใส่ใส่เสื้อสิบโตอยู่ โตหลุยเลยจ้ะ แต่ว่าอยู่ในบ้านเพิ่นน่ะมันมีเป็นเครื่อง ปรับอากาศอุ่นเด้ มันอุ่น แต่ออกนอกบ้านน่ะติ
ถือว่าเก่งนะเอออยู่ต่างประเทศได้ เฮานี่โอ้ย นำบ่ได้อยู่พี่น้อง ยังแข็งอยู่คือใส่เสื้อปานใดก็หนาวแล้ว
สมมุติไปแท้ๆก็เพื่อร่างกายเราสิปรับตัวกับอากาศได้โอ้ยคือสิทรมานขนาด เลยหนาวๆมาอยู่บ้านเฮานั่นเฮาน่ะใส่เสื้อเลยโตย่างเซยแหละ
อเมริกาบ่ค่อยร้อนบ่ค่อยหนาวปานใดบ่
เนาะแล้วเดี๋ยว เป็นบางหลักหรือมันหนาวแฮง
ประเทศลาวกับประเทศไทยนี่ แบบว่า ส่ำๆกันเลย
อยู่ลาวเฮามันหนาวแฮงอยู่ทางภาคเหนือแขวงหัวพันพี่น้อง ถือว่าสุดคือกันนะ กับติดลบคือกันนะ ลบหนึ่งบางทีก็หนึ่งองศา ก็ถือว่าสมควรเลยหนึ่งองศาน้ำกล้ามพี่น้อง
ผู้เฒ่านี่แข็ง
แววผู้เฒ่าแววเพิ่นบ่มีเรือนมีชาติอยู่บางทีแต่เพิ่น ช็อกเลยเสียชีวิตญ้อน มันหนาวแรงอีหลี เบิ่งอากาศนี่หมอกโคนัวอยู่แต่ว่าบ่แม่นหิมะตกดอกแต่ว่าตาม ตามไม้น่ะแข็งก้าวไปเบิดเลย
เมื่อคืนนี่ไม่ล่มนะเมื่อคืน
อยู่มะนาวอีกแล้ว ชิวชิวชิว กลับมะนาวเลยไปตรงไหน
น้ำแบบนี้
เรื่องอากาศดีอยู่ประเทศลาวนะปากซองแดนหนาวพี่น้องปากซองแดนหนาวนะเอออากาศนี่อู้ ดีตลอดปีเลยนะ
ทำปักเซ่บ่
ทางลงปกติ ถามผู้คนไปน่ะ ไปอันนกไปนี่ก็ปกติพอขับไปฮอดเขตปากซองแดนหนาวอากาศเย็นวิทย์ปากซองก็ฮ้อนอีก เย็นเลยหันนะ
ก็จะปลูกกระดอกกระดำในในคล้ายที่ มักจะบอกเวอร์
กะหล่ำปลูกกาแฟแล้วฮะนะ บ้านเราก็ปลูกได้เท่าเนาะกะหล่ำมื้อ เราปลูกยามหนาวเด้ ปลูกยามร้อนมันบ่ค่อยห่อหัว
อืม
ปลูกยามร้อนบ่ได้ห่อหัว
โอ้ยนางกินเขาวได้เฮิงทำบ่อี ไม่ใช่อีน้ำมาแหละบัดน่ะ ก็ยังว่า เขาจะยิงหัวสู้แล้ว เขาจะหาอากาศมันสำนีตลอดไปเนาะ โอ้ยยังเดินสิเดินหามาห้ามว่าโทรศัพท์สิฮ้อน
เงาะยามเดือนสี่เดือนห้าครับ
อยู่ในแฮงสิฮ้อน
อากาศแบบเผาอะไรอากาศอะเผาแบบอื้อหือ ปีนี้ยันสี่สิบองศาอยู่เบิ่ง
พี่กายก็จนอยู่บ่ได้เลยเนาะ อยู่แสงน้ำหาอยู่ใส่ผมใหม่ อิ่มนะพี่น้อง อันนี้กินแต่ข้าวจี้ไปจี้เอาไปก่อนข้าวอยู่
พอกันใหม่เป็นไง คุณอะไร
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องสบายดี